ผัดดอกหอมนะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ผัดดอกหอมนะจ้ะเด้อ ผัดดอกหอมนี่เอาไปขายตลาดนัดจ้ะ ผัดดอกหอมใส่ไก่ใส่เครื่องในนะจ้ะเด้อพี่น้อง มาแวะมาชมมาเดินมาดูเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ น่ากินบ่พี่น้องจ๋า เครื่องในใส่จ้ะ ดอกหอม ผัดดอกหอมใส่เครื่องในเด้อจ้าพี่น้อง ถ้าน่ากินก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายมลด้วยเด้อจ้าเด้อ น่ากินไหมจ๊ะ น่ากิน
เอาแล้วค่ะ กับข้าวเยอะแล้ว
เฮ็ดดีเลย <laughs> น่ากินบ่จ๊ะพี่น้อง น่ากินก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายมลนำเด้อจ้าเด้อ ยายมลก็เว้าบ่คล่องเทื่อ เว้าผิดเว้าถูกก็อย่าถือสมถือสาเด้อจ้ะพี่น้อง ยายมลก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ ถ้าเว้าบ่ถูก ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่มารับชมให้ยายมลค่ะ ถ้ามารับชม ยายมลขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ขอบคุณหลายๆ นะคะ สวัสดีค่ะ ยายมล